วันนี้จะมา พาชม ทุเรียนทั้งหมดมันมี3รุ่น รุ่นแรกรุ่นปลูกวันเข้าพรรษาจะครบ2 เดือนอาทิตย์หน้า อีกรุ่นหนึ่งถัดมาอาทิตย์หนึ่ง รุ่นนี้ถัดมา2 อาทิตย์แสดงว่ารุ่นนี้ได้เดือนครึ่งมาดูเลยมาดูใกล้ๆเลยกำลังงอก กำลังเขาเรียกว่าแตกปีเนี่ยแตกยอดเนี่ย มันกำลังปรับตัวเข้ากับดินลูกรัง นี่แหละวิธีรดน้ำก็ไม่มีวิธีดีตองทำเป็นหลุม มีหลายคนกลัวต้นมันเปียก แต่เจ้านี้นี่ไม่กลัวต้นเปียก ถ้าไม่ใช่หน้าฝนนี่จะรดเช้าเย็น ให้มันขังให้มันนองเลย นี่เนี่ยมันกำลังแตกปี เป็นอย่างนี้เกือบทุกยอดเลยเดี๋ยวจะพาไปดูทุกต้นเลย เนี่ย ตรงนี้มันจะปลูกพร้อมกันหมดอีก อายุตอนนี้ก็ เดือนครึ่ง นี่แหละทุเรียนเดือนครึ่งแล้วก็เอาต้นเล็กสุดมาปลูก ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ นั่น แล้วก็ปลูกผักแซมใส่ ขี้งัวขี้ควายแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยใส่ไปแล้วครั้งหนึ่ง มาดูใกล้ๆเลยการแตกของมัน ทุเรียนพันเขาบอกว่าพันหมอนทองนี่แหละทุเรียนเดือนครึ่งพอดี เดือนครึ่งของการแตกแตกทุกต้นต้นเล็กก็แตกต้นใหญ่ก็แตก แล้วก็ไม่มีพิธีดีตองไม่มีฮอร์โมนไม่มีอะไร น้ำ กับดินลูกรังเนี่ยมันขาดไม่ได้ถ้าขาดก็ ไปเลยเนี่ย ทางนี้ยิ่ง แตกเยอะ เนี่ย แตกทุกยอดทุก กิ่งเลย เนี่ย แสดงว่ามันปรับตัวได้แล้วมันปรับตัวเข้ากับดินลูกรังได้แล้ว ไอ้ต้นเล็กสุดที่เขาแถมมาก็กำลังแตกเหมือนกัน <laughs> เล็กสุดก็แตก ไอ้กล้วยนี่ก็ไม่ได้ใส่อะไรมันก็ได้กินนี่มีแต่ลูกเต็มหมด ไม่รู้ปลูกทุเรียนมันแต่เหมือนกล้วยมัน กล้วยไม่เยอะแต่ว่าออกลูกเยอะแยะ มีกล้วยหอมพื้นบ้านกับกล้วยน้ำว้า กับกล้วยยวน ที่จะได้กินไล่ๆกัน ให้ลูกให้หลานช่วยกินทุเรียนมันจะเป็นเหมือนกันไหม มันจะลูกหลานกินไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกันไหม นี่แหละวิธีรดน้ำมันบางคนก็กลัวแต่ มันเปียกไม่เอาแบบนั้น แสดงว่าดินเขาดี เขาจะเป็นดินภูเขา ของเรามันดินลูกรังต้องเอาโชกเข้าไว้ ถ้ามันหน้าแล้งร้อนๆนี่เอาให้เต็มเหนียวเลย เอาให้ขังเลยนองเลยเพราะว่าแป๊บเดียวเห็นไหมทางโน้น เพิ่งรดเต็มๆเมื่อกี้จะมันหายหมดแล้ว ลูกรัง มันหายไปกับตา ไม่เหมือนพวกดินทรายดินเหนียวพวกนั้นมันจะเป็นเชื้อรามันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้มันจะเป็นมันเน่า แต่ของเรานี่ มีแต่ดี เนี่ยปลูกกล้วยปลูกอะไรกินมาปลูกมะม่วงปลูก สารพัดปลูก ลำไยปลูกชมพู่ปลูกอะไรมาขนุนอะไรดกหมด ไม่ได้ใส่อะไร มีคุณทุเรียนนี่แหละใส่ปุ๋ยไปแล้วครั้งหนึ่ง ครบ2 เดือนก็จะใส่อีกเขาบอกใส่เดือนละครั้งใส่ก็ใส่นิดเดียวช้อนเดียว นี่ อยู่นี่มันมี4 กลุ่มงานที่ดินงานหนึ่งมี4 กลุ่มกลุ่มนั้นก็กำลังงามกำลังขึ้น มี4 กลุ่ม มันไม่ได้ระดับก็เลยทำเป็นคอกขังน้ำทำเป็นแอ่งของแต่ละต้นไป ให้มันได้อิ่มน้ำเท่าๆกัน บางที่ก็มันเสมอกันก็ทำแอ่งเดียวไอ้ที่ไม่เสมอกันก็ทำ2 แอ่ง3 แอ่ง ที่มันว่างก็ปลูกผัก เผื่อมันได้กิน จะรอกินทุเรียน สงสัยคงจะนาน กินผักกินกล้วยกิน น้อยหนากินน้อยหนาก็เต็มปลูกเต็ม กินน้อยหนากิน มะม่วงกินอะไรไปก่อนดอกคงดอกแค มันกินเป็นหมดทุกอย่าง ทุเรียนไม่เคยได้ยินเขาว่ากินยอดทุเรียน กินแต่ลูกมันแล้วก็กินกับข้าวไม่ได้ด้วยเขาว่า เนี่ยมันเป็น3 แอ่งตรงนี้ก็ต้องให้มันอิ่มน้ำ แนะนำด้วยนะครับพวกที่ปลูกได้ผลแล้ว พวกที่ปลูกทุเรียน ลูกรังได้ผลแล้วแนะนำด้วย ทำยังไงมันถึงจะโตเร็วลูกดกอยากจะรู้เหมือนกันที่ดูในคลิปมันมีแต่ดินเหนียวดินภูเขา ดินภูเขาไฟ ดินดำอะไร ดินนาทาม ดินทรายดินร่วนยังไม่มีดินลูกรังที่ปลูกได้ขาย โอเคเดี๋ยว จะไปพาไปชมอีกที่หนึ่งที่มัน จะครบ2 เดือน โอเค